โยมถามว่า ได้ยินว่าหลวงปู่นั่งภาวนากรรมฐานได้นาน นั่งสมาธิครั้งละแปดชั่วโมงบ้าง บางครั้งนานถึงสิบห้าวัน หลวงปู่ปวดขาไหมครับ หลวงปู่มีวิธีแก้ปวดขาไหมครับ ผมเอาชนะความปวดไม่ได้สักที แล้วจิตก็พะวงกับเรื่องปวด จนไม่เป็นอันทำสมาธิ จิตไม่รวมสักที หลวงปู่ตอบว่า อ้าว หลวงปู่ก็คนเนาะ เอาเนื้อเอาหนัง เอากระดูกทำ หลวงปู่ก็ปวด เหมือนกับคุณนั่นแหละ อดทนสิ อดทน คนอดทนทุกคน ล้วนได้ดี อดทนถึงที่ ได้ดีทุกคน อดทนไม่ถึงที่ ไม่ได้ดีสักคน โยมถามต่อว่า หลวงปู่ครับ ผมอดแล้ว ทนแล้ว ทั้งอดทั้งทน แต่มันก็ยังปวดอยู่ ไม่มีวิธีนั่ง ที่นั่งแล้วหายปวด โปรดโยมบ้างหรือครับผม หลวงปู่ตอบว่า เวลาคุณปวดขี้ ปวดเยี่ยว คุณทำยังไง เวลาคุณฟันผุ ใส่ยาแล้วก็ไม่หาย รักษาแล้วก็ไม่หาย คุณทำยังไง โยมตอบว่า ขออภัยหลวงปู่นะครับผม เวลาผมปวดขี้ ปวดเยี่ยว ผมก็ไปห้องน้ำ เวลาผมปวดฟันรักษาไม่หาย ก็ต้องถอนครับ หลวงปู่ตอบว่า เออ เมื่อคุณปวดขี้ คุณก็ไปขี้ เวลาคุณปวดเยี่ยว คุณก็ไปเยี่ยว ปวดฟัน คุณก็ถอนฟัน ปวดขาอยากให้มันหาย คุณก็ต้องตัดขาออกสิ ว่าแล้วท่านก็หัวเราะ คุณเอ้ย ตราบใดที่คุณมีขา คุณก็ต้องปวดขา คุณเอ้ย ปวดขาเวลานั่งภาวนาน่ะ มันดี ดีกว่านั่งเล่นโป๊ก เล่นไพ่ เล่นไฮโล และลืมปวดลืมเมื่อย ปวดขาทำดี ดีกว่าปวดขาทำชั่ว ขณะที่คุณปวดขา ปวดขามันสอนธรรมะนะ สอนธรรมะอนิจจัง สอนธรรมะทุกขัง สอนธรรมะอนัตตา ปวดขา ปวดถึงที่สุดมันก็หาย หายถึงที่สุดมันก็ปวด ที่เราไม่รู้ว่ามันปวด เพราะเราขยับ นั่นไง อนิจจัง การขยับ การเปลี่ยนอิริยาบถ อาการนั้นละ มันปิดทุกข์ ปวดแล้วมันหาย หายแล้วมันปวด นี่แหละ อนัตตาธรรม ธรรมะมีอยู่ทุกอิริยาบถ มีอยู่ทุกลมหายใจ แล้วแต่ใครจะรู้ จักเลือกเอา รู้จักคัดเอา น้อมให้เป็นธรรมะนะ เอาไว้สอนตัวสอนตน มันเจอปวดมากๆนั่นแหละมันดี ปวดมันสอนเราว่า มันทุกข์ มันเจ็บ เรามีขา ขามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ของชีวิต ของโลก ที่เรายังหลงติดอยู่ในโลก เพราะมันตามใจ มันสุข มันสบาย สุขกับโลก สบายกับโลก ก็ติดกับโลก ให้เห็นทุกข์ ให้เห็นธรรมะ มันจะได้หน่ายโลก เบื่อโลก ทิ้งโลก รักภาวนา อย่ากลัวเจ็บ กลัวปวด เพราะเจ็บ เพราะปวดนั่นละ สอนธรรมะ สอนวิธีหนีโลก ทิ้งโลก เข้าใจนะ